สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับเกม Never Alone นะครับ กับนูนาแล้วก็ยูคีนะครับ ใน part ที่สี่แล้วนะ อ่า ตอนนี้น้ำท่วมแล้ว เราต้อง เดินทางต่อนะครับ ใต้น้ำนี่ไม่ค่อยอยากลงเลยมันน่ากลัวนะฮะ มันว่ายเร็วๆ ยูคีมานี่แล้ว โอเค Holy shit โอ้โห มันมืด โอ้โห ขนลุกเลยอะ คือสภาพใต้น้ำ Oh my god ควันอะไรวะน่ะปลาหมึก Oh my ขนลุกนะครับ พูดเลยนะครับณจุดจุดนี้นะฮะ ไปเถอะยูคิไป ว่ายเป็นปลาไหลเลยวะ โฮ มืดตึบเดี๋ยวก่อนข้างบนมีอะไรไหม ข้างบนตรงนี้ โอ้โห สยองขวัญมากนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะ ตรงนี้ไม่มีทางไป ก็คือต้องไปทางนั้นแหละ ว่ายใต้น้ำเร็วกว่าว่ายบนบกนะครับ ขึ้นสิไว้ โอเคไปยูคิ กูลงแล้วดำอึดชื่อ ยูคิเว้ย มีการนิ่ง มาเร็วมาเร็วเร็ว ไปไหนแล้วมานี่มานี่ มาใกล้ๆกูหน่อย อยู่เป็นเพื่อนหน่อย รู้สึกสยองขวัญมาก โหใต้น้ำแม่งเชี่ยมาก เฮ้ยตรงนี้มัน เราต้องปานี้ เราจะปายังไงใต้น้ำมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอเคงั้นไป นี่ว่ายมั่วเนี่ยไม่รู้ว่าทางไหนกันแน่ โหมันตัวอะไรน่ะ อู้ ไม่รู้แล้วไปดีกว่า ลงไปเรื่อยๆใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าทางทางพวกนี้เราเคยผ่านมาแล้วไง ยังไงวะไปไงวะ ไม่มีทางไปเหรอ แล้วเราเราต้องทำยังไง อ่านี่ไงนี่ไง กูว่าแล้วค่ะ อยู่ตรงนั้น จะขึ้น ขึ้นดิวะ มันผ่านไม่ได้แล้วยังไงวะ ลากมันมาใช่ไหม เอ๊ะทำยังไงอะ <laughs> เจ้าหัวกำหาง เอ เอาติดแล้วเอาชิบหายละกู คำถามคือเราจะ ทำยังไง มาได้ไหมเนี่ย โอเค มันมีน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็มีทางที่ต้องไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้โอเค พอเข้าใจแล้วปะ อ่ะฮะ อุ้ย เย่ ไปเร็ว เจ้าลูกกรอก ตามมาแล้วจ้า หนูนะ ขึ้นสิวะ หนูนะ หนูนะ กูปาไม่ ไม่โดน อ่า ยังไง ตัวไร โอ้เชี่ยปลาหมึก อุ้ย เห็นหนวดแล้วไม่ได้ ขึ้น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  อึ๊บจ้า ขึ้นมามา โอเค เออ เออ เต็มที่เลย วู้ อ๋อ คือเราต้องขึ้นไปเอ้ย อะไรอ่ะ กำ ยูคิ ยูคิ นูนะ รู้เรื่องไหมนะ อ๋อ ยัง ยังมีชีวิตอยู่นะครับ โอเค โอ้ ขนนี่ลุกเลย เด็กสาวและเจ้าจิ้งจอกถูกพัดปลิวออกมาแล้ว
Niviaqsiaġlualuglu tiġiganniaġlu suvluaġaik
ว้าว
aġviġum qiŋamigun.
ผ่านจากช่องลมของเจ้าปลาวาฬตัวใหญ่
Suvluaġaik aġviġum siḷamun
พวกเขาทั้งสองคนถูกพัดขึ้นไปสูงบนอากาศ เหมือนกับพวกเขากำลังตกลงมาจากท้องฟ้ายังไงอย่างนั้นแหละ
kilaakataktuak siḷamik.
ในที่สุดแล้ว
Tipiniġaik
เด็กสาวและเจ้าจิ้งจอกก็ลงสู่พื้นดินอีกครั้งหนึ่ง
saaŋanut nunaaqqan.
แถวแถวด้านล่างของชายฝั่งหมู่บ้าน โอ้โหนะครับ สรุปเมื่อกี้นี้เราอยู่ในท้องปลาวาฬจริงๆนะครับ วันหนึ่งเขาประหลาดใจอะไรนะโอ้อะไรนะ เป็นสาเหตุสภาพอากาศจะเป็นเช่นนี้ต่อไป โรเบิร์ตคลิฟแลนด์นัสร็อก บทอะไรของมันวะ ว้าว ตอนนี้เราก็ออกมาจากตัวเจ้าปลาวาฬได้แล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่สถานที่แห่งไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีดาว ดาว ดาวสวยมากเลย แต่น้องยูคิเราน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมาก สวัสดีนะ นกฮูก เรามี insight ตอนนี้มีอยู่เก้า insight แล้วที่เรายังไม่ได้นั่น insight แรกผมยังไม่ได้ทำเลยนะ เดี๋ยวค่อยๆทำแล้วกันเพราะว่ามันเป็นบทพูดเยอะมากนะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วยูคิ ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ที่เป็นลักษณะหมู่หมู่บ้านหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไร
Taamna nunaaqqiq
อุ้ยเชี่ย ที่นี่มันถูกทิ้งร้างไว้นานมากแล้ว
iññitqiŋaiññiqsuq. Tainnaptauq pingavlugu
หมู่บ้านที่นี่เผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับหมู่บ้านของเด็กสาว
niviaqsiaġruuluum aimaaġviatun.
อืม สรุปตัวปัญหาก็เป็นไอ้ผู้ชายคนนั้นสินะ ฮะ แล้วมันคือที่ไหนวะเนี่ย โอ้โอ้ยังไง อ้า โอ้ โอ้ my god ก็ไม่รู้อ่ะ อึ๊บ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ เอ้ย นี่ไง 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 ฉันเห็นทางละ ฉันทำอะไรของฉันนะ ว้า หนูน้ามา รีบไปเลย โอเค ไปต่อ ดูสิ โอ้ย เชี่ย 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 โอ้ ว้าว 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 ครับผม โอ้โห เสียวดากเลย thank you มากเลยเพื่อนรัก อ่า ปีนบันไดได้ ส่วนยูคิแกก็ไปสิ <laughs> ไปกระดิกหางแดงแดงแดงทำไมล่ะ แสงสว่างทางเหนือมันเรืองแสงประหลาดข้างในด้านล่างหมู่บ้าน
Kiguġaliqqaummaaqtitkaat nunaaqqiq.
แล้วมันแสงอะไรอะ มันมันเหมือน aurora มากกว่านะ เราต้องทำอะไร เราต้องเข็นใช่ไหม ต้อง Delivery ยูคิ โอเค เฮ้ย ผมเห็น aurora ด้วยอะ ใช่ไหม เขาเรียกว่า aurora ใช่ไหม เอ้ย อย่าเพิ่งไหลดิวะ เออ เชี่ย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  <laughs> ทำการนะครับ บริ- บริการยูคีนะครับ ส่งถึงที่นะครับ Delivery เนี่ย ขึ้นมาดิวะ เออ โอเค อึบจ้า เดี๋ยวก่อนนะ โอเค แล้วกูจะให้ ยูคิเดินมาทำไมวะ มาเร็วยูคิ ใกล้ละ ใกล้ใกล้ใกล้อะไรวะ
Kiġvayat
โอ้ยเชี่ย เจ้าแสงประหลาด
siḷiagaaqłutiŋ siḷaŋat
aurora บินโฉบลงมาจากฟากฟ้า มันบินทำไมวะ
ivaqłiqsut
โดยกำลังค้นหาอะไรสักอย่างไม่แน่ชัด
naalaġnilaitchuanik
เหรอ aurora นะ
utuqqanaani.
มันมาหาอะไรวะ มันใช่ aurora เหรอวะ ใช่เหรอ เออ ตัวอะไรอ่ะ เขียวมาเลย เขียวซะน่ากลัวเลย โดนควันได้ใช่ไหม อุ้ยเขียวมากอ่ะ มันไม่มันไม่ใช่ศัตรูเราใช่ไหม ไม่ใช่นะ โอเคครับเดินไปก่อน โอ้โห เขียวปื้ดเลย อือหือ กินไปห้าแฉกมาหรือเปล่า ไปดูยูคิ วะ ความเขียวไม่เข้าใครออกใคร Holy shit มันเหมือนมันมันบังสายสายตาเราอะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่นะ โอ้ยอย่างนี้นี่เอง ต้องระวังมันจับ คือโดนไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าโดนมันจับนี่ ไปเลยนะครับ ที่ชอบที่ชอบ Holy shit อยู่ขี้มาเร็ว โอเค นึกว่าไม่ทันแล้วแม่ง โฮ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 โอ้โห Holy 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 อู้ อึบอึบ โอเค อาจจะต้องไปตรงนั้นนะครับ นี่ไง โฮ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  โอ้ยเชี่ยน่ากลัวมาก ไอ้จัด ครับ วิญญาณพวกนี้มัน น่ากลัวชะมัด ขึ้นไปเออ ตรงนั้นมีนกฮูกว่ะคุณ โอ้แต่หมุนเร็วชิบหายเลย สวัสดีโอ้โหหมุนเร็วมาก ไอ้วิญญาณพวกหานี่ ไอ้ยะ ไอ้ยะ หมดแล้วโอเค ไปเร็วยูคิ ใจเย็นๆนะมึงตายรอบแล้วนะ โอเคเยี่ยมมากโยคินะครับให้รางวัลเป็นกระดูกสัตว์หนึ่งตันนะครับ เอามาจากไหนวะ โอ้โห โว้โหโอ้โหโว้โหโว้หมอบน้อย เรายังลืมไปว่ามีหมอบนะครับตอนนี้พายุหิมะไม่ไม่มีแล้วนะ โอ้ตาช่างมันไม่สมดุล โอเค ทำไมอ่ะ อ๋อ ผมรู้เลยว่ายังไง มานี่มานี่ จะขึ้นไปนั่งให้มันหนักทำไมแล้วโยคิ ไอ้เชี่ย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  สัตว์ แม่ง โฮโฮโฮ โอเคขึ้นไปแกตัวเดียวที่ขึ้นได้นะครับ แล้วดันได้ไหมวะ อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหแม่ง ต้องสังเกตดีๆด้วยนะครับเนี่ย ถ้าไม่ได้สังเกตนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ ให้มึงไปเข็นจ้ะอ้าว เดี๋ยวก่อนยูคิมึงเกะกะใช่ไหม ทำไมอ่ะทำไมทำไมเข็นไม่ได้ทำไม ลุกขึ้นมา คือเวลาเข็นแล้วแบบมันดึงได้อย่างเดียวอ่ะอ้าวแล้วทำไมอ่ะ อ๋อดึงผ่านไม่ได้ แม่ง โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย ลงไปเลยก็ได้ไม่ต้องกลัวตกแหมแค่นี้เอง ทะเลาะกับตัวละครนี่เหนื่อยจริงๆนะครับ ดันไปเลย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 ยาวๆยาวๆ โฮ้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอเคไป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  ข้างบนตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ดูรอยเขียวๆไว้อะ เราน่าจะ ง่ายขึ้น โอ้โห หมอบเลยจ้ะ โอ้โหเฉียดหัว ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้พายุหิมะพายุหิมะโอ้เชี่ย โดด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 โอ้ my god ไปเลยไปเลยยูคีไปยูคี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 โอ้รอดแล้วเว้ย ในที่สุดเด็กสาวและเจ้าจิ้งจอกก็มาถึงยอดเขาจนได้
Niviaqsiaġruuluuglu tiġiganniaglu
โว้
qatqiñmatku imnaq
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย แต่ทว่าพายุหิมะก็กลับมาโหมกระหน่ำรุนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
agniqpakimnik tuumasakshaaġuni piŋaruq.
คือตอนนี้พายุแรงมากนะครับ โคตรแรงเลย โอ้ my god โอ้ ลมอย่างแรงเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ เจอใหม่ part หน้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงต่อไปตอนนี้ ไม่ไหวละ ชิบหาย โคตรยากเลย โอ้ bye bye สวัสดี